วาหวาเนี่ยนายนายเอนเตอร์เทนเนี่ยเขียนข่าวกูเมื่อยี่สิบสิบปีที่แล้วกูโดนด่าทั้งประเทศนี่มันเลยเนี่ยคนนี้เลย
เมื่อกี้เขาบอกขอสั้นๆเราสั้นไหม
อยากอยากรู้ก็ต้องลองมาให้มองแล้วนินทา มา เอาอะไรว่ามา
เอาเรื่อง
เราเนี่ยนักคงนักข่าวเนี่ยที่รู้จักกูทั้งหมดเนี่ยมีเรื่องอะไรอ่ะกูจะแบบไปหาถึงที่เลย ส่วนคนนี้กูก็ส่งไปเลยเฮ้ยไหวหรือเปล่าสวัสดี คนเนี้ยยี่สิบปีที่แล้วเหมือนกันคนเนี้ย มาถามกูเรื่องเป้ยปานวาดคนนี้แหละไอ้เหี้ยเป้ยปานวาดคนเนี้ยต้นเรื่องเลยคนเนี้ยฮะ เออก็ยี่สิบปีผ่านมากูก็ส
เดี๋ยวว่าห่วามาเดี๋ยวว่าหวามา
ง มึงเคลียร์มาเลยมึงมึงมานี่เลยมึงข้างกูเลยหว่าหวาเนี่ยนักข่าวในเทนคนเนี้ย แล้วกูก็มางานหนังกูก็มากองทัพข่าวก็เยอะอย่างเงี้ยแม่งหอบดอกไม้มาป้างเป็นข่าวนี่คนเขียนนี่คนเขียนป้างกูโดนด่าทั้งประเทศเย่
ถ้าเป็นคำถามจากดารา
มึงมาเลย
พัฒนาไหมหรือว่ายังไงคำถามจากดารา
ดารานะอ๋อเป็นเรื่องของอนาคตกันมาดิกูก็กูก็เป็นเหมือนกันเป็นนักข่าวมาอย่าคิดว่ากูตอบไม่เป็นนะ กูก็ตอบเป็นนะแบบเนี้ย เอาจริงไหมล่ะ ก็แต่ก่อนนะกูทำหล่อแล้วมึงก็เล่นกูซะเดี๋ยวนี้กูกูบ้าแล้ว